แม่ห้างแม่ห้าง
เว้นจังเลยที่เราอำเภอไม่คนสนใจแต่ไม่ไหวแล้วว่าก็อดหมดเจ็บจริงฮอแต่เราเป็นแม่ฮ้างน้อยก็พอได้ซอยกลางงอก็เลยอกหักที่น้องบอกกล่าวในใจว่าในตัวเองแม่ห้างอย่างเฮาจึงน่าจะบังสงสารตัวเองที่มาจะใจจะแก่นั่นแหละว่าจริงว่าจริงเอ้าแต่ว่าน้องขอให้แอบถูกความเพลงเพื่อเป็นแม่ห้างอย่างที่ว่าจริงว่าจังว่าแน่นว่าปังคือคำรำพันแม่ห้างจะคอยติดตามแม่บอยรายวัน โอ้นาคุณอายมาจากมาน้ำแน่นวันละกี่เปอร์เซ็นต์มาแล้วแม่ห้างแล้วก็อีเป็นของเดียวเป็นอายบ่สูงกันนาน้อยที่อายมาจ้าจอยร้อยคำว่าจริงต่างยังอายตกแม่ห้างให้ตกทางหมดน้ำคำและคำอื่นประวัตินางเคยพอเคยพา จริงใจต้องอายใจอีหลีหนอบอกสิหนออย่าอมพนังอย่าทำสงนั้นบ่ถอยกันไล่เดือดเดือชนิดแก่เสือเมากันพันทางประสบการณ์น้องกับสิสอนเพื่อการกับตาสิบอกกันก่อนวิธีก่อนก่อนละมาอยากนอนอยากลุกอยากรอมาขอไปเป็นคู่ซักมาขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวทำไมพี่มาอ่อนเหี่ยวมาเล่นบักเดียวกันตากันมาแม่พอคุณมาเล่นบักสวนทิ้งกัน โอ้นาอันแม่หาว่านั่นละพาลอมานอนเด้อคนดีเป็นโสดมาและเก็บความเพียวได้เยี่ยมนี้บางอันนั้นเดินทางมาพอแฟนหมอลำและรูปหล่อกันได้ออก จะจับเปิดทางกับพ่อแค่เลยสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห้าง เถิดนะ อยากลองอยากลุกอยากรอมาขอไปเป็นคู่ซักมาขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวเอามาพี่มาอ่อนเหี่ยวมาเล่นบักเดียวกันตากันมาแม่พอคุณมาเล่นบักสวนกิ้งกันอ้าวโอนอาอันแม่หางว่านั่นละพาดโนมานอนเด้อคนดีเป็นโสดมาและเก็บความเปรี้ยวและเดียวนี้บางอันนั้นเดินทางมาพอแฟนหมอลำและรูปหล่อกันได้อ๋ออ๋อ คันได้อ๋อจะตั้งเลยจะเปิดทางกับพวกแค่เลยสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห้าง เถิดนา
ปรบมือเป็นกำลังใจกับน้องๆแดนเซอร์ด้วยครับ แดนเซอร์กรี๊ดดังๆได้ไหมจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว คือเสียงไงแท้ การไอเอก
เป็นกับไม้ เป็นกับไม้
ไม่
อันนั้นมันไม้ผู้ชาย
เดี๋ยวถามก่อนหนูชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเลตโก้ค่ะ
แล้วชื่อตามบัตรประชาชนเลยจ๊ะ
สุรศักดิ์ค่ะ
โอ้ยบักฮาสุรศักดิ์เอ้ย เมษานี่สิบติดทหารซะบ่
อย่ามาทอง
พี่น้องผมมือส่วนๆในกันน้องๆแดนเซอร์แน่ ขอบคุณหลายๆครับครับหลายช่วงหลายตอนหลากหลายรูปแบบการแสดงวันนี้มาสมโภชงานพอพระเจ้าใหญ่ครับมาบอกความสุขพี่น้องบุรีรัมย์พี่น้องมหาสารคามหรือพี่น้องไก่เคียงนะครับโอ้วันนี้ดีใจพี่น้องมาหลายนะครับแล้วก็มี